ໂທລະທັດ ยี่สิบเก้า นิ้ว ກໍເປັນຍີ່ຫໍ້ Samsung เจ้าของเครื่องเพิ่นบอกว่าเบิ่งๆอยู่แล้วมันมืดดับ ก็เป็นอาการจอมืด เปิดบ่ติด อันนี้ก็แม่นรุ่นมัน ยี่สิบเก้า นิ้ว รุ่นละแม่น ซี เอส สองเก้า ซี ห้าหนึ่งศูนย์ ซี แอล เป็นของไทยคักแน่ อันนี้แม่นพอร์ตต่อด้านหลัง ก็มี Input สอง แล้วก็ Output อันหนึ่ง ด้านข้างก็มี ด้านข้างเป็น Input ก็ไขฟางมาเป่าฝุ่นเหี่ยมห้อย ขี้ฝุ่นบักหลายๆ หลังจากเป่าฝุ่นแล้วก็งามขึ้น งามขึ้นใสขึ้น ว่าสิถอดแผ่นออกมาแต่ว่ามันติด ติดจำด้านข้างก็เลยว่าหันน็อต ก็พยายามแนมหาว่ามีสีปูดสีบวมก็บ่เห็นมี ถอดแผ่นออกมา ถอดแผ่นมาแล้วก็ไปแนมเบิ่งฟิวส์ก่อนเลย เพราะว่าการจอมืดบางเทื่อฟิวส์ขาด แนมเบิ่งฟิวส์ก็ยังปกติ ยังงามดีอยู่ ใสดี บ่ขาด อันนี้ก็แม่นเบอร์ไฟแบ็ก ปกติแล้วเบอร์มันจะจะลึบ แต่ว่าตัวนี้ยังเห็นแจ้งดี สองเก้าขีดศูนย์หนึ่งหกหก อี เบอร์มัน เบอร์ไฟแบ็ก ก็เอามือลูบๆ ปกติแล้วมันจะหลุดออก หงายแผ่นขึ้นมา ก็อันนี้น่าจะแม่นนำเบอร์แผ่น เอ เอ สี่ หนึ่ง ขีดศูนย์หนึ่งสามสาม สอง บี นำเบอร์แผ่น ก็สิมาวัดเบิ่งเลยว่าตัวใดช็อต แต่ว่าก่อนอื่นก็สิวัดเบิ่งว่ามีไฟค้างบ่ วัดอยู่บ่อน C ไฟสามร้อย ກໍບໍ່ເຫັນຄ້າງ บ่เห็นค้างก็บิดมาใส่คูณสิบ คูณสิบโอห์ม แล้วก็วัดเบิ่งว่าช็อตบ่ ถ้าขึ้นสองข้างมันช็อต ก็บ่ช็อต บัดนี้สิมาวัดเบิ่งหัวเอา วัดอยู่คาแผ่นเลย วัดระหว่างขา C กับ E เข็มมิเตอร์ขึ้นจำเลย กลับเบื้อง สลับสายมิเตอร์ ถ้าขึ้นก็แปลว่าหัวเอาช็อตขึ้น หัวเอาช็อต ก็สิถอดเอาหัวเอาออกมา ถอดหัวเอาออกมาแล้วก็สิวัดเบิ่งใหม่ ว่ามันสิยังช็อตบ่ ซูมภาพมาใกล้ๆ แล้วก็ย่อตัวกัวก่อน เพราะว่าตัวกัวเก่ามันแข็ง เอาตัวกัวใหม่ตืมใส่มันจั่งค่อยฮ้อนดี ตำกล้องขออภัย ตอนนี้ก็ดูดไปสามขาละ ยังเหลือแต่แผ่นระบายความร้อนที่ว่าจับอยู่กับหัวเอา ก็สิเอามือดึงออกมาเลย ปลายคันจอดจี้แล้วก็ดึงมา ออกมาแล้ว เบิ่งเบอร์มัน เจ หกแปด หนึ่งศูนย์ เอ สิบแอมป์เด้ ตัวนี้ ก็บัดนี้สิมาวัดเบิ่ง วัดเบิ่งวงจรว่ามันยังช็อตบ่ เข็มมิเตอร์ขึ้นข้างหนึ่ง ขึ้น สลับ สลับเข็มมิเตอร์ ขึ้นและลงบ่ช็อต ก็แสดงว่ามีแต่หัวเอาช็อต ກໍຊິມາວັດເບິ່ງຫົວເອົາເພື່ອຄວາມແນ່ໃຈວ່າຊັອດອີ່ຫຼີບໍ່ ແຕ່ວ່າວັດໃນວົງຈອນມັນຊັອດ ວັດລະຫວ່າງຂາ C ກັບ E ສະຫຼັບກັນ ຂຶ້ນ ສະຫຼັບສາຍ ຂຶ້ນ ຊັອດ ກໍຫົວເອົາຊັອດມັນຕ້ອງມີສາເຫດ ບາງເທື່ອ C damper ແຫ້ງມັນກໍເຮັດໃຫ້ຫົວເອົາຊັອດຄືກັນ ເພາະວ່າຫົວເອົາມັนຈະຮ້ອນ ກໍຊິຖອດ C damper มาวัดเบิ่ง C damper มันจะค่อมอยู่กับขา C ขา collector ของหัวเอา ถอดมาวัดเบิ่งว่าค่ามันได้เท่าใด ถ้าหากว่าค่ามันลดลงมันจะกินฮอ หัวเอาจะช็อต เบิ่ง C damper มันเขียนว่า หนึ่งห้าสาม ก็แสดงว่าแม่น สิบห้า นาโน เอามิเตอร์วัดคอนเดนเซอร์มาวัด มิเตอร์ตัวนี้วัดไว วัดแป๊บเดียวรู้ผลทันที คีบปุ๊บรู้ปั๊บ ก็ตั้งมาใส่ที่ สองร้อย นาโน จากนั้นก็คีบ ได้ สิบสี่จุดเจ็ด นาโน คือถือว่าใกล้เคียง ถือว่ามันยังบ่เสื่อม ก็สิเข้าไวคือเก่า ก็สิวัดเบิ่งไดโอดสองตัวนี้ บางเทื่อมันช็อต จอดขาคอนเดนเซอร์ซะก่อน จักหน่อยมันสิตกออก ວັດເບິ່ງໄດໂອດສອງໂຕທີ່ວ່າຄ້ອມຢູ່ກັບຂາຄອນເນັກເຕີຂອງຫໍເອົາເບິ່ງ ກໍບໍ່ຊັອດ ຕົວທີສອງກໍບໍ່ຊັອດ ກໍເຫັນຮອຍຕະກົ່ວມັນແຕກຮ້າວກໍຢ້ຳ ຢ້ຳມັນແໜ້ນໜາ ຈາກນັ້ນກໍຈະໄປຫາຫໍເອົາຕົວໃໝ່ມາໃສ່ ກ່ອນອື່ນກໍຊິວັດໄຟເບິ່ງກ່ອນວ່າມີໄຟມາບໍ່ ຊອກດອກໄຟມາຄີບ ເອົາດອກໄຟມາຄ້ອມ ຫຼັງຈາກຄ້ອມດອກໄຟແລ້ວກໍຊິວັດໄຟ ກໍສ່ວນໜຶ່ງຂອງດອກໄຟກໍຄີບກາວ ຄີບໃສ່ກາວ ກາວຈໍເລີຍ ອີກສ່ວນໜຶ່ງກໍມາຄີບຢູ່ກັບບ່ອນຂາຄອນເນັກເຕີຂອງເຮົາ ຈາກນັ້ນກໍສຽບປັກ ດອກໄຟກໍຮຸ່ງ ດອກໄຟຮຸ່ງສະແດງວ່າໄຟຮ້ອຍມາ ກໍຊິວັດເບິ່ງວ່າມັນໄດ້ຮ້ອຍເທົ່າໃດ ສຽບເສັ້ນ ເສັ້ນລົບຂອງມິເຕີໃສ່ກັບກາວຈໍ ຈາກນັ້ນເສັ້ນບວກກໍມາจิ้ມວັດໄຟ ວັດຢູ່ບ່ອນຂາຄອນເນັກເຕີຂອງເຮົາໄດ້ ຮ້ອຍຊາວສີ່ຈຸດເກົ້າ ໂວນ ອີກເບື້ອງໜຶ່ງໄດ້ ຮ້ອຍຊາວຫ້າຈຸດສອງ ກໍຖືວ່າໄຟຮ້ອຍມາປົກກະຕິ ກໍຊິເອົາສະໂຄບມາວັດເບິ່ງສັນຍານຂອງເຮົາວ່າມີມາບໍ່ ກໍຊິປົດດອກໄຟອອກ ມັນຄຸງ ກໍສ່ວນໜຶ່ງຂອງສະໂຄບກໍຄີບກາວ ແລ້ວກໍອີກສ່ວນໜຶ່ງກໍໄປจิ้มอยู่ບ່ອນຂາເບສຂອງເຮົາ ກໍເຫັນວ່າຄື້ນມັນ ມັນມີການເໜັງໄປເໜັງມາ ແປວ່າເຮົາເອົາມີສັນຍານມາ กด auto กด auto อยู่ที่ scope อีกใหม่ มันขยายแฮงโพด เออ ส่ำนี้พอดีงาม เห็นคลื่นพอดีงามเลย สังเกตว่าหัวเอามันจะมาเป็นบาทเป็นบาท สัญญาณหัวเอา ที่ว่าส่งมาจาก ไอ ซี หนึ่ง สิบ แปลว่าใช้ ไอ ซี ตัวเดียวคุมหมดเครื่อง แต่ก็ก่อนอื่นที่จะใส่หัวเอาข้อยก็ถอดไฟแบกออกมาวัดเบิ่งก่อน ว่าไฟแบกช็อตบ่ โดยทั่วไปแล้วหัวเอามันจะบ่ช็อต ถ้าหากว่ามันบ่มีสาเหตุ ข้อยก็ถอดไฟแบกมาละ แล้วก็เอาเครื่องแทกไฟแบกมา ก็คีบระหว่างเส้นไฟเข้า ขาไฟเข้าแล้วก็ขาไฟออก คีบ เห็นว่าเข็มของเครื่องแทกไฟแบกมันจะตีลงเบื้องซ้ายจะจำเลย แบบนี้แม่นไฟแบกช็อต ลักษณะว่าช็อตข้ามคด มันช็อตอยู่ภายในของไฟแบก ก็เอายกมาสิมาวัดยกเบิ่ง วัดยกเทียบ ถอดสายมิเตอร์มา ก็เอามาคีบกับสายมิเตอร์ แล้วก็สิเอาสายมิเตอร์เสียบเข้ารูของยก เป็นยกฮอ อันนี้มันยกดี ไฟแบกดีก็จะเป็นแบบนี้คือกัน มันจะตีมาเบื้องขวามือเข็มมิเตอร์ ก็จะถอดเอาไฟแบกออกไป ไปเทียบเบอร์ ถอดไปห้านขายอะไหล่ ไปให้ห้านขายอะไหล่เขาเทียบเบอร์ให้ ถ้าได้เบอร์เก่ามาก็แฮ่งดี แล้วก็ถอดซ็อกเก็ต จะได้ถอดเส้นสายไฟโฟกัสแล้วก็สกรีน ก็ค่อยๆโยกออกมาจนในก้นจอหัก ມັນຈະເປັນຈ້ຳ ຈ້ຳມີໄດລັອກ ກໍກົດໄດລັອກລົງ ກົດໄດລັອກລົງແລ້ວມັນຈະຫຼູດອອກ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ມັນຄືຕິດ ບໍ່ອອກ ກົດບໍ່ລົງ ເອີ ກົດລົງລະ ອອກມາ ຄັນກົດລົງມັนຈະອອກງ່າຍໆ ມັນຈະມີໄດລັອກຢູ່ ກົດໄດລັອກລົງແລ້ວກໍດຶງຂຶ້ນ ແລ້ວຂ້ອຍກໍໄປຊື້ໄຟແບັກຕົວໃໝ່ມາ ກໍໄດ້ຕາມ ຕາມເບີເກົ່າເລີຍ ຕາມເບີເກົ່າເລີຍ ສອງເກົ້າຂີດສູນໜຶ່ງຫົກຫົກ ອີ ຕົງກັນເປະເລີຍກັບອັນເກົ່າ ເຈົ້າຂອງຮ້ານຂາຍອາໄຫຼ່ເພິ່ນວ່າແມ່ນເບີນີ້ເລີຍ ຂ້ອຍກໍຊິມາແກະເບິ່ງ ແກະເບິ່ງທາງໃນມັນເປັນແນວໃດ ມັນຊິຄືກັນເປະໆບໍ່ ຫໍ່ແພັກມາຢ່າງດີ ກໍທາງໃນກໍມີຖົງຢາງກັນກະແທກອີກ ດຶງມາເບິ່ງ ອອກມາລະ ໂອ້ ມັດອີຫຍັງພ້ອມ ແລ້ວກໍມີໂຟມ ໂຟມກັນບໍ່ໃຫ້ຂາມັນຄົດ ເບິ່ງເບີມັນ ເບີມັນຄືບໍ່ຄືກັນ ຕົວນີ້ມັນຂຽນວ່າ ສູນໜຶ່ງຫົກເຈັດ H ແຕ່ວ່າຕົວເກົ່າມັນເປັນ ສູນໜຶ່ງຫົກຫົກ E ເບີຕ່າງກັນລະບໍ່ນີ້ ແລ້ວກໍມີຂາ ຂາຂອງ ເອ ບີ ແອລ ໂຜລ່ມາອີກຂາໜຶ່ງ ຕົວເກົ່າບໍ່ມີ ມັນຄົນລະເບີ ມັນຊິໃຊ້ໄດ້ບໍ່ລະນີ້ ແຕ່ວ່າໜ້າຈະໄດ້ ເພາະວ່າຮ້ານຂາຍອາໄຫຼ່ເຂົາໃຫ້ມາ ຕົວນີ້ຄືຊິແມ່ນເບີທຽບ ກໍເອົາມິເຕີວັດໄຟແບັກມາວັດເບິ່ງວ່າຕົວທີ່ມັນດີເປັນແນວໃດ ຄີບລະຫວ່າງຂາໄຟເຂົ້າກັບໄຟອອກ ເປັນໄຟ B ບວກ ຂາໄຟຮ້ອຍຫັ້ນລະ ຄີບເບິ່ງ ເອົາບໍ່ຂຶ້ນ ເອົາລືມເປີດ ເອົາເປີດແລ້ວບັດນີ້ ຄີບເບິ່ງ ຄີບເບິ່ງເຂັມມັนจะตีลงหน่อยหนึ่ง ตีลงไปเบื้องขวามือหน่อยหนึ่ง ไปซ้ายมือหน่อยหนึ่ง เบื้องตัวเก่า ก็จะมาเทียบ ก็มาคีบตัวเก่าเทียบ ตัวที่มันเพ เข็มมันจะตีจำเลย ตีลงมือซ้ายจำเลย ก็จะมิเตอร์มาแทกเบิ่งขามันว่าขามันตรงกันบ่ แทกเทียบเบิ่งแต่ละขา อันนี้มันขาไฟเข้า ตัวเก่านี่สังเกตว่าขาที่สามจะว่าง ขาที่สามกับขาสุดท้ายว่าง แทกเบิ่งตัวใหม่ ขาที่สามบ่ว่าง ตัวใหม่ ต่างกัน ตัวเก่านี่ขาสามว่าง ตัวใหม่ขาสามบ่ว่าง ต่างกัน ก็วัดไปเรื่อยๆ ขาสุดท้ายว่าง ก็มีแต่ขาสามบ่ตรงกัน แล้วก็ใส่ไปเรียบร้อย หลังจากใส่ไปแล้วข้อยก็สิลองเปิดเบิ่งแล้วก็สิวัดไฟฮีเตอร์เบิ่งว่ามีบ่ ถ้ามีไฟฮีเตอร์ ก็แปลว่าไฟแบ็กเฮ็ดเวียก ก็วัดอยู่ที่ขาสามขาสี่ของ ของจอ ข้อยจิ้มใส่ที่ขาสาม ขาสี่มันเป็นกาว ແລ້ວກໍສຽບປັກຮຽບຮ້ອຍ ເຫັນບໍ່ ຄ່ອຍຖອດປັກແລ້ວກໍສຽບໃໝ່ ເຂັມມິເຕີຈະຂຶ້ນປະມານເກືອບຮອດຫ້າໂວນ เอ ซี ຂ້ອຍກໍສຽບຈຶ່ງດົນໆ ກໍຢາກຮູ້ວ່າມັນຕິດໂປຣເທັກບໍ່ ຖ້າຫາກວ່າມັນຂຶ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວມັນຕົກລົງໄປກໍສະແດງວ່າຕິດໂປຣເທັກ ແຕ່ວ່ານີ້ມັນຈຶ່ງເລີຍ ແປວ່າເຮັດໄຟແບັກເຮັດວຽກຕະຫຼອດ ກໍສັງເກດເບິ່ງໜ້າຈໍກໍຮຸ່ງຮຽບຮ້ອຍ ເຫັນເມັດສະໂນສວຍງາມເລີຍ ແລ້ວຂ້ອຍກໍຕໍ່ສາຍສັນຍານເຂົ້າ ກໍພາບແຈ້ງສວຍງາມ.